สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้จะมาดู ราคาทองคำนะครับ มาอัปเดตราคาทองคำแล้วก็มีการปรับเปลี่ยน indicator นะครับ ปรับเปลี่ยนมุมมอง ปรับเปลี่ยนความเข้าใจในการเทรดใหม่นะครับ อี เอ็ม เอ ยังคงใช้ สีแดง อี เอ็ม เอ สอง ปี เจ็ดร้อยสามสิบ นะครับ เจ็ดร้อยสามสิบ อี เอ็ม เอ หนึ่ง ปี สามร้อยหกสิบห้า อี เอ็ม เอ สาม เดือน เก้าสิบ อี เอ็ม เอ หนึ่ง เดือน สามสิบ สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ อี เอ็ม เอ สอง วีค สิบสี่ นะครับ อี เอ็ม เอ ที่ใช้ยังมี ห้า เส้นอยู่เหมือนเดิม เอ็ม เอ ซี ดี ด้านล่างนะครับ ใช้ สามร้อยหกสิบห้า หนึ่ง ปี ตัดกับ เจ็ดร้อยสามสิบ สอง ปี แล้วก็ Signal ที่ เก้าสิบ สาม เดือนนะครับ อันนี้คือ กลยุทธ์ indicator ที่เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนนะครับ แล้วตอนนี้สถานะทองคำวิ่งมาที่ หนึ่งแปดห้าหก นะครับ อยู่เหนือเส้น Signal ด้านล่างนะฮะ ตัดขึ้นมา อยู่เหนือเส้นสีแดง เส้น อี เอ็ม เอ สอง ปี ใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ สาม เดือนใน Time Frame Daily แล้วก็อยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ สาม เดือน เก้าสิบ วันนะครับ ใน Time Frame Monthly นะครับ มุมมองที่เปลี่ยนไปนะครับก็คือ เส้น Signal ตัดกันจะหมายถึงอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ สาม เดือนของ Time Frame ที่ใหญ่กว่านะครับ นี่ฮะ หรือตรงนี้ตัดกันก็เส้น อี เอ็ม เอ สิบสี่ กับ อี เอ็ม เอ สามสิบ นะฮะ ยังไม่ตัดกันลงลงมานะครับ ถ้าจะให้ดูเหมาะสมนะครับ ก็คือที่ Monthly เนี่ย จะใช้เส้น เล็กที่สุดคู่เล็กที่สุดก็คือ สิบสี่ กับ สามสิบ ตัดกันนะครับ Time Frame ที่ใหญ่ที่ Monthly ให้ดู สอง เส้นนี้ตัดกัน แล้วก็ Time Frame Daily นะครับ ให้ดูเส้น สาม เดือน อี เอ็ม เอ สาม อี เอ็ม เอ เก้าสิบ นะครับ อยู่ข้างบนเส้น อี เอ็ม เอ เก้าสิบ หรือข้างล่างเส้น อี เอ็ม เอ เก้าสิบ ความหมายก็คือเส้น อี เอ็ม เอ สิบสี่ ตัดกับเส้น อี เอ็ม เอ สามสิบ ลงมาแล้วนะครับนะก็จะมาอยู่ที่ อี เอ็ม เอ เก้าสิบ นะครับ ตรงนี้ตัดลงมาแล้วมาชนตรงนี้แล้วเด้งขึ้นไปนะดูตาม indicator ด้านขวามือของ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงนะตรงนี้นะครับ การเข้าการออกก็ดู สาม เส้นนี้ประกอบกับ เอ็ม เอ ซี ดี ตรงนี้นะฮะด้านขวาจะตัดหรือจะมากกว่า ศูนย์ ก็ดูเส้นด้านซ้ายมือของ Time Frame ที่ใหญ่กว่าประกอบประกอบนะครับ ตอนนี้ Equity ของทองคำอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นสองพัน นะครับ balance อยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น นะครับ ตรงนี้สตาร์ทมาที่เมื่อปี สองพันสิบห้า ตุลาคมวันที่ เจ็ด นะครับ ด้วยต้นทุน หนึ่ง ล้านนะครับ ตอนนี้โฮอยู่ สาม สาม ออเดอร์นะครับ มีอยู่ สอง buy หนึ่ง sell นะครับ สอง buy ก็คือ buy ตรงนี้ด้านล่าง แล้วก็ buy ตรงนี้ตรงกลางนะครับ ที่ที่อยู่ตรงเส้นเส้น สาม เดือน อี เอ็ม เอ สาม เดือนของ Daily นะครับ แล้วก็เส้น sell ข้างบนนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้า เอ็ม เอ ซี ดี เอ็ม เอ ซี ดี ที่ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ถ้าเป็น ศูนย์ ถ้ามากกว่า ศูนย์นะฮะ จะ cut loss จะตัดปิดปิด sell ตัวนี้ออกไปนะครับ กรณีที่ เอ็ม เอ ซี ดี สาม Time Frame นี้เป็นบวก สอง buy แล้วก็อันนี้ยังเป็นลบก็คือ sell ตัวนี้นะครับ ตรงนี้ถ้าเป็นบวก sell ตัวนี้ก็จะปิดออกไปนะครับ ครับ อันนี้คือกลยุทธ์การ เทรดและมุมมองที่เปลี่ยนไปนะครับ และทุกตัวก็จะใช้ทำนองนี้แล้วก็ตีความ ทำนองนี้ไม่ว่าจะเป็นค่าเงินของค่าเงินเยนยูโร เงินปอนด์นะครับ ทุกสินทรัพย์นะฮะจะตีความเป็นแบบนี้ แม้กระทั่ง BitCoin นะครับ จะตีความแบบนี้ การปรับเปลี่ยน อี เอ็ม เอ จาก สี่ร้อย สองร้อยเจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้า สิบเอ็ด มาเป็น เจ็ดร้อยสามสิบ สามร้อยหกสิบห้า นะฮะ ก็จากการสังเกต จากการเปลี่ยนของ BitCoin ก่อนนะ เหตุผลการเปลี่ยนของ BitCoin เพราะว่า BitCoin ไม่มีวันหยุดก็เลยเทรดทุกวันทุกวันนะครับ สองปีก็ เจ็ดร้อยสามสิบ หนึ่งปีก็ สามร้อยหกสิบห้า วัน แล้วก็จากการสังเกตของ ตัวอื่นๆค่าเงินรวมทั้งทองด้วยนะฮะ ก็ใช้ สองปี สองปีตรงๆ หนึ่งปีตรงๆ มาใช้กับ ทองคำ แล้วก็ได้ค่า ไม่ต่างกันกับใช้ที่ BitCoin เนื่อง เนื่องจากเมื่อก่อนใช้ สี่ร้อย สองร้อย อี เอ็ม เอ สี่ร้อย อี เอ็ม เอ สองร้อย ตรงนั้น เนื่องจาก มีวันหยุดนะฮะ ก็เลยประมาณคร่าวๆว่า สอง ปีคือ สี่ร้อย หนึ่ง ปีคือ สองร้อย อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ ตอนนี้ปรับเปลี่ยนเต็มๆ ไม่มีวันหยุด ปรับเปลี่ยนมาใช้แบบ BitCoin นะครับ ก็ได้ผลดีแล้วก็เส้น เส้น ส่วนมากจะตรงกันนะครับ คือ อี เอ็ม เอ สิบสี่ ตัดกับ อี เอ็ม เอ สามสิบ เนี่ย ครอส หลังจากครอสลงมาแล้วนะฮะ เอ็ม เอ ซี ดี ด้านขวามือ time frame ที่เล็กกว่าก็จะพอดี ไม่ ไม่เป็น สัญญาณก็เป็น เอ็ม เอ ซี ดี เป็นศูนย์นะครับ จากการสังเกตนะครับ ครับ ก็ลองดูนะฮะ ทุกกลยุทธ์ ทุก Product ทุกผลิตภัณฑ์จะใช้กลยุทธ์นี้ไปแล้วก็จะดู performance ถ้าดีก็จะไม่ปรับเปลี่ยน ถ้า ถ้ายังไม่ดีขึ้นก็จะปรับเปลี่ยนต่อๆไปนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอ จบ แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ